เมนูอ๊อดปลาเค็มอบโอโซน ถือเป็นรายแรกและรายเดียวในโลก กับการสร้างสรรค์ของห้างหุ้นส่วนจำกัด อ๊อดกรีนฟิช เพื่อสร้างสินค้าเมนูอาหารที่มีความแปลกใหม่ มีความแตกต่าง รวมถึงสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารไทย พร้อมกับผลักดันเมนูอาหารไทย ปลาเค็มที่เกิดจากภูมิปัญญาถนอมอาหารในอดีต มาสร้างนวัตกรรมอาหารไทยในรูปแบบใหม่ ปลาเค็มอบโอโซน ผลิตโดยกรรมวิธีฆ่าเชื้อ สลายสารพิษ ด้วยระบบโอโซนเป็นรายแรก โดยที่จะมีคุณสมบัติช่วยทำลายเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงสารที่ปนเปื้อนในปลาเค็ม ดังนั้นเมื่อผ่านขั้นตอนการอบโอโซน จึงช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า ทั้งนี้ปลาทูเค็มที่ผ่านการผลิตทุกขั้นตอน ทำการสุ่มตัวอย่างนำส่งตรวจวิเคราะห์เชื้อสารพิษ ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข หลังจากนั้นจะนำมาบรรจุในระบบสุญญากาศ เพื่อรักษารสชาติและเก็บได้นานยิ่งขึ้น โดยมีโรงงานผลิตสินค้าอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี โดยเมนูปลาเค็มอบโอโซน จะมีทั้งปลาทู ปลาสลิด ปลาอินทรี และปลากุเลา โดยในปัจจุบันแบรนด์ได้สร้างเมนูใหม่ ที่เป็นเมนูอาหารปลาเค็มสำเร็จรูป เพื่อขยายตลาดส่งออกไปในภูมิภาคอาเซียน และจะอยู่ในรูปแบบถุง Depot House ทำให้สามารถจัดเก็บสินค้าได้ประมาณ สอง ปี และปรับรสชาติให้สอดคล้องกับผู้บริโภคด้วย อ๊อดปลาเค็มอบโอโซน นวัตกรรมอาหารไทยสู่ครัวโลก